สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PharmFun นะครับคุยมันๆเรื่องยานะวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับมาร์ช ภณภาสเนาะวันนี้เรามาออกกำลังกายครับหลังจากที่ คลายล็อกเนาะคลายล็อกชั่วโมงหนึ่งนะครับถึงจาก3 ทุ่มเป็น4 ทุ่มนะครับก็วันนี้เรามาตีแบดนะครับในรอบ3 ปีได้มั้งของผมนะ รอบ3 ปีนะก็เล่นได้มาชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้เหนื่อยมากเลยเนาะ แล้วเราจะคุยเข้าคอนเซปต์กับช่องเราได้อย่างไรนะครับเพราะว่าเราเป็นช่องคุยเรื่องสุขภาพและยาใช่ไหมฮะก็เป็นคุยมันๆเนาะ วันนี้เราจะมาดูว่าถ้าสมมุติว่าเรา มาออกกำลังกายนะครับ ยานะครับที่จะ มีส่วนได้ใช้หรือว่ามีโอกาสได้ใช้นะครับก็คือพวกยานวดยากลุ่มสเปรย์นั่นเองนะครับเพราะว่าพวกนักกีฬาเนี่ยก็จะได้ใช้พวกนี้ใช่ไหมครับคราวนี้ หลายๆคนนะผมว่าคงมีคำถามแน่นอนเลยว่าสเปรย์แบบร้อนหรือแบบเย็นครีมนวดแบบร้อนหรือแบบเย็นอันไหนที่จะใช้ในเหตุการณ์ไหนนะครับเพื่อให้เหมาะสมเนาะแล้วก็เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการที่เราเนี่ยจะได้ผลในการรักษาของยานะครับไม่ว่าจะครีมนวดหรือว่าสเปรย์ก็แล้วแต่นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าคุณเตรียมตัวมาออกกำลังกายนะครับแล้วคุณก็ เตรียมตัวเรื่องของการที่จะใช้พวกสเปรย์หรือว่าพวกครีมนวดต่างๆนะครับผมก็ขอแนะนำอย่างนี้นะครับว่าถ้าสมมติว่าคุณมีแบบร้อนเนาะแบบร้อนนะครับแบบร้อนเหมาะกับเหตุการณ์แบบไหนเนาะถ้าสมมติว่าคุณต้องเป็นนักกีฬานะครับก็คือจะเหมาะกับช่วงที่ เรามีการตึงนะครับหลังจากที่เราเนี่ยออกกำลังกายนะครับหนักๆนะครับเป็นช่วงของคลายกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับแบบร้อนเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนนะครับกลไกของเขาก็คือการไหลเวียนของเลือดเนี่ยแหละจะช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายตัวได้ไวนะครับส่วนแบบเย็นนะครับแบบเย็นก็ไว้ใช้ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินเนาะอย่างเช่น เกิดข้อเท้าพลิกนะครับหรือว่า มีเหตุที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บที่แบบเฉียบพลันนะครับเฉียบพลันเนาะพวกนี้นะครับพวกความเย็นพวกนี้นะครับก็จะมีผลในการที่จะช่วยลดเรื่องของกระบวนการอักเสบนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องของ ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีอาการชาเย็นนะครับก็ลดการเจ็บปวดได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนาะถ้าสมมติว่าเราเกิดการบาดเจ็บจากการที่ออกกำลังกายแบบเฉียบพลันนะครับหลายๆคนเนี่ยเวลาเกิดการบาดเจ็บชอบแบบไปนวดไปคึงมันนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วโดยปกติแล้วถ้าสมมติว่า มีอาการบาดเจ็บเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นข้อเท้าพลิกเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่ากระดูกมันหักหรือเปล่าเส้นเอ็นขาดหรือเปล่านะครับหรือว่ากล้ามเนื้อฉีกขาดหรือเปล่าหรือว่าแค่พลิกธรรมดานะครับแค่สนธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นการนวดหรือการดึงหรือว่าการยืดเนี่ยครับถ้าเกิดการบาดเจ็บแบบเฉียบพลันเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับที่สำคัญก็คือว่าถ้าสมมติว่าถ้าจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นจริงๆนะครับก็คือใช้ น้ำเย็นน้ำแข็งนะครับในการประคบเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการปฐมพยาบาลที่ดีที่สุดครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่รู้จริงๆนะครับก็ควรจะหาคุณหมอนะครับไปเอ็กซเรย์ไปโรงพยาบาลเนาะเพื่อหาสาเหตุนะครับแล้วก็เราจะได้รักษาแบบตรงเหตุเพื่อได้หายไวๆนะ เมื่อเราทราบสาเหตุเนี่ยเราก็ได้รักษาอย่างตรงจุดนะครับ แล้วก็หายได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสำหรับเรื่องของ PharmFun คุยมันๆเรื่องยาก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปตีแบดต่อแล้ว แต่จริงๆก็ตีไม่ค่อยไหวแล้วละครับ เพราะว่าเป็นการออกกำลังกายในรอบ 3 เดือนนะครับอ่ะโอเคครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย